เลิกกีฬาเปตองครูชาย แล้วก็นักศึกษาชาย แล้วเสร็จนี่แล้วเราต้องไปแข่งในระดับจังหวัด ระดับจังหวัด น่าจะกำหนดเร็วๆนี้น่าจะเป็นเดือนธันวามกราเนี่ยต้องไป พอผ่านระดับจังหวัดเอาออกไปเป็น ระดับ โซนของกลุ่มโซนจังหวัด โซนจังหวัด ถ้าผ่านกลุ่มโซนจังหวัดก็เป็นระดับภาค ถ้าเขาได้เป็นตัวแทนระดับภาคแล้วเขาถึงได้ไป ที่ของระดับประเทศที่ มธรรมศาสตร์รังสิต ที่การ ตอนนี้วันที่ห้า
ห้าคน หายก็หายได้
ได้ เออหายมาได้ต้องดูเวลาซ้อมเนาะ พักหัวพักกีฬา แล้วก็วันพุธเอาแบบมีการ ไปออกกำลังกายทุกวันพุธอยู่แล้ว ยังไงยังไงก็ขอ โชคดีขออวยพรก่อนขอให้ผ่านไปถึงระดับ ด้านภาคได้เนาะก็เลยเดี๋ยวเราเจอกันที่มอธรรมศาสตร์
ที่ มันก็บ้านบ่อยๆแล้วเนาะแต่ตั้งการนะเป็นความต้องรักษา ให้น่าจะวางตัว อย่างไรบ้างนะครับ
นัดหมาย
ก็เอานักเรียนที่ซ้อมแถว
ครับวันนี้ก็ถือโอกาสดีเนาะจะได้ลองแล้วก็จะได้ฝากให้น่าเลยว่าให้น่าจะวางตัวมือหน้ามือเสื้ออย่างเงี้ยครับเนาะ
ลงเลยนะ เอาพอ
น่าจะได้
ทำเล่นก่อน
ครับท่านจะฝากให้น่าเลยเนาะ
มีที่ยาการการ
วันนี้มันมีตัวสำรองเลยมีห้าคนเนี่ย
มีลูกซิ่งกูเก่งกันก็เนี่ย
มาได้ ได้ถ้าถ้ามาก็จะนัดกันวันไหนให้ให้นัดมาลองนัด
อะไรอ่ะ
นัดหมายกันแล้ว
นัดหมายนักศึกษากันว่าจะซ้อมกันวันไหน แต่ถ้าพบเราไปแล้วเราขอสำรองไว้คือ เราซ้อมไป อันนี้ก็ลองดู อย่างให้นักเต้น เต้นเป็นนักกีฬาเข้าไทย ไม่ได้เรียนรอง เพราะว่า เราเป็นนักกีฬา ครับเลย ฝากน้องๆเลยเพราะว่า ทางลำบากเขาต้องช่วยกันนะ คนนึงเข้าได้ตีได้มันเป็นแผนนะมันต้องซ้อมแผนกันเพราะฉะนั้นมันต้องคู่กันมันๆแล้วอาจจะ
ล็อกกันมันมัน
เข้าหูมือกันเนี่ย ตัวการต่อว่างตัวทีเนี่ยมันมันเชื่อมโยงกัน
เขาเล่นเนี่ยธรรมดาละ
ครับ
แต่แข่งทีเนี่ย ก็ดังขนาดนั้น
อารมณ์นี่
เออเราต้อง
อันนี้ก็อันนี้ก็จะฝากคณะครับคือสวนกรรมแล้วก็ฝากน้องๆไว้ว่าถ้าอย่างไรบอก ต้อง เอาฟังกันเนาะเพราะว่าเอาชุดหลายที่มาครับเอากับไปทีมเนาะเวลาที่จะน่าจะมีแต่ห้อง แต่ครูเขาด้วยก่อน ตามแล้วเขาก็ไปถึงเวลา นี้เขาก็เรียนกันเนาะแต่ว่าต้องต้องซ้อมเนาะ เออ ไปเลยนะเขาขึ้นก่อนเลยเหรอ
ได้นะ
อ่าอ่าประมาณแบบหน้าแล้ว ไอ้โอ้ ไปไหน
แอนไอ้กันนะ
ทำไมอ่ะ
ปวดข้าง
ฮะ โอ้ปวดขา
เบาเบาพอ
นี่อะไรถึงก็บอก